คู่นี้เป็นคู่ที่บอกว่านั่นเลยอ่ะให้ความรักอ่ะมากที่สุดคู่นี้ต้องเอาแล้วล่ะเพราะว่าไอ้ความที่ด้วยแบบ
เนาะ อืมให้ความ อืม อืม
แล้วก็ด้วยเนี่ยไอ้ความโซ่เขาเนี่ยแหละ
ความโซ่ของ
เอ
Chanel อ่ะ
อแต่ตอนนี้อยากได้สีดำโทรสิโทรน้องแก้มโดนโดนไหมสีดำสามเจ็ดอยากได้อยากได้รุ่นพวกนี้บางทีเนี่ยใส่ใส่อยู่แล้วเดินนะหลุดออกจากเท้าใช่ใส่ใส่แล้วหลุดออกมา
หลุดออกมาเลยอืม คือเดินออกมาจากรองเท้าอ่ะ
ใช่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
มากับคลิปรีวิวอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวพร้อมเปิดกรุให้ดูนะคะสำหรับรองเท้า
อืม
Chanel ทั้งหมด
อืม
ที่เราสองคนมีนะคะ ตั้งแต่แบบรุ่นสมัยก่อนจนถึงตอนนี้เนาะว่า
อ่า ก็มีประมาณหนึ่งอะเนาะอืม
ใช่จริงๆแล้วสมัยก่อนเราชอบรุ่นแฟลต
ใช่
ของ Chanel มาก แต่ว่าด้วยความที่ว่าช่วงสมัยก่อนเราใส่ไปมหาลัยบ่อยมากจนมันเน่ามาก
เน่า
ก็เลยได้ทำการมอบส่งมอบ
อืม ใช่
ให้คนอื่นไปแล้วเนาะ
อุ้ยมีแบบเกือบ
เยอะทุกสีเลยก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด
มีทุกสี
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่พวกคัชชูกันก่อนดีกว่าเนาะอ่ะอันนี้มีถือ
อ่าใช่ใช่อ่ะอันนี้
อ่ะอันนี้สีดำในหมวดของคัชชูสีดำก็จะมีประมาณนี้สองคู่
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วพวกเนี้ยเรารู้สึกว่ามันใช้งานได้จริง
อืม
แบบสามารถใส่ออกไปข้างนอกได้ แบบว่าวันธรรมดา แต่งกับพวกสูทก็ดูเป็นทางการมากขึ้น
อืม
สามารถใส่ออกงานได้
อืม
หรืออยากจะใส่ให้มันแบบให้มันเป็นวันปกติอ่ะก็ได้เหมือนกันเออคือมันก็แอบ
อืมก็ได้ใช่ใช่
formal ไม่ formal
อืมใช่ใช่
เออ แล้วสีก็แบบเข้าได้กับทุกชุดคือสบายมาก
ใช่ก็ ดำคู่น้ำเงินคู่อืม
ใช่ ก็ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าใครกำลังมองหาคัชชูก็เป็น
อ่า
choice ที่ดี ส่วนอันเนี้ยมันเป็นหนังแก้ว
อืมใช่ใช่
เนาะก็อันนี้บางคนอาจจะไม่ได้ชอบ
ใช่ใช่
เนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีรองเท้าหนังแก้วน้อยมาก มีก็เลยรู้สึกว่าอ่ะสักหน่อย
อืม สักหน่อยนึง่อืม
ใช แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็นรองเท้าสีออกแบบกลม
น้ำน้ำเงินใช่น้ำเงินเข้มเข้ม
น้ำเงินเนาะ ก็แต่งตัวง่ายเหมือนกัน แล้วก็ใส่สบายหนังสบาย
อ่า
ก็จริงๆ พวกคัชชูอย่างที่บอกอะจริงๆ มันก็ match ได้กับทุกทุกทุกลุคเลย
ได้หมดเลยใช่
จริงๆใส่กับแบบกระโปรงสั้นก็ได้ถ้าใครเป็นลุคหวาน
ได้ อ่า
หรือถ้าแบบกางเกงขาสั้นยีนก็ได้หรือจะกางเกงยีนขาม้า
ได้ อืม
ก็ได้เหมือนกันแล้วก็สูท
ใช่ สูตรได้ได้
ก็ได้เสื้อเชิ้ต
ได้
ก็ได้คือแทบจะได้ทุกลุคเลยใช่
ได้หมดอ่ะได้หมดอยู่ที่ใจรักเอางี้แล้วกันอ่าอ่ะ
ใช่ อะ
อย่างสองคู่นี้เป็นสีทองก็คือแม่เนี่ยจะบอกน้องแก้มไว้เลยว่าถ้า
ใช่
Chanel เนี่ยมีสีทองมาเนี่ยให้รีบส่งแบบมาให้แม่เลยนะเพราะว่าแม่เป็นคนที่ตอนนี้อายุเรามากขึ้น
อืม
มันใส่ยากอ่ะจะมาใส่ส้นแบบส้นตะปูส้นอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องหาอะไรที่ใส่แล้วพยุงหลังแบบสบายๆแล้วก็เตี้ยๆหน่อยไม่ต้องสูงมากพอมีรุ่นนี้มาเนี่ยเขาจะมีรุ่นสีดำมาแล้วก็มีสีทองแล้วมีสีขาวด้วยแบบแม่จำไม่ได้แล้วนะแม่ก็ไปที่ร้านเลยมาลองชอบมาก
อืม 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 จริงๆพวกคัชชูอ่ะอยากให้ไปลองที่ร้านเองนะเพราะว่าไซส์มันจะไม่เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
อย่างบางอันน่ะมีก็ใส่สามหกครึ่ง
อืม
บางอันมีก็ใส่สามสิบเจ็ด
ใช่ ใช่
ก็คืออยากให้ไปลองเอง แล้วก็
ใช่ใช่
ถ้าใครเป็นแฟน Chanel อยู่แล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้ว Chanel เขาก็จะมีไซส์ของหัว ของเราก็จะเป็นพวก
ใช่ใช่
C ซะมากกว่า
ใช่ส่วนส่วนใหญ่ใช่ใช่
อืมส่วนใหญ่ เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ slip-on แบบคัชชู
ใช่ใช่
เนาะ เป็นแบบแบน ก็จะคล้ายๆกับเนี่ยเมื่อกี้
แบน
แต่ว่าเป็นแบบที่ไม่มีหัว
อืม
เอ้ยข้างหลังปิดอ่ะ
ใช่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 
อ่ะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่มีก็จะใส่ในวันสบายๆ
ใช่ ใช่ชอบมากพอไปลองปุ๊บเนี่ยก็คือก็ชอบบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ารูปเท้าของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแม่ถึงบอกว่าต้องไปลองที่ที่ร้านนะคะรุ่นพวกเนี้ยบางทีเนี่ยใส่ใส่อยู่แล้วเดินนะหลุดออกจากเท้าใช่ใส่ใส่แล้วหลุดออกมา
อืม หลุดออกมาเลยอืม คือเดินออกมาจากรองเท้าอ่ะ
ใช่ใช่เพราะเพื่อนแม่น่ะมี
ใช่
เขาหน้าเท้าเขาเล็กมากผอมมากเราก็ไปแนะนำเขาไงว่าไปดูไหมเขาก็เลยไปลองเขาก็ลองเดินอยู่ในร้านน่ะอยู่ๆนะหลุดออกไปจากเท้าอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่รูปเท้าของแต่ละคนแต่สำหรับแม่เนี่ยคู่เนี้ยดี
เล็กมาก อืม รูปเท้า ใช่ แล้วก็อย่างอันเนี้ยอย่างที่บอกเนี่ยมีก็ใส่ไซส์สามสิบเจ็ดครึ่ง
อ่า อืม ใช่ดูสิคะอืม
ก็คือเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยทุกคนก็เลยต้องไปลองเองนะคะ
จริง ต้องไปลองเองใช
ที่
่
ร้านคู่นี้
ใช่
อ่ะ
อืมคู่นี้เนี่ยเออโอ้ยตอนแรกนี่อยากได้มากหาเพราะว่าตอนช่วงนั้นนะไปเที่ยวไงแล้วไปเจอที่อิตาลีพอเห็นที่อิตาลีนะโอ้โหแบบดีใจมากแล้วก็ไปได้ที่ฟลอเรนซ์อ่ะคิดดูดิเพราะว่ามันเป็นอะไรที่นึกแล้วละใจเนี่ยนึกแล้วว่าโอ้ยสงสัยคงไม่ได้แล้วล่ะรุ่นเนี้ยรู้สึกไซส์นี่ตรงไหมคะลูก
อืม ไม่ได้แล้ว สามสิบหกครึ่ง หัวซี
เนี่ยดูดิคะเนี่ยสามสิบหกครึ่งมันทุกอย่างนี่นะบอกเลยว่ามันไม่ได้ตรงเป๊ะกับเท้าเราเพราะโดยส่วนใหญ่แม่สองคนเนี่ยจะใส่สามเจ็ด
ใช่
อ่ะแต่พอไปลองรุ่นนี้ใส่สามเจ็ดไม่ได้นะหลวมกลายเป็นสามสิบหกครึ่งอ่ะ
แล้วใส่สบายมาก เพราะว่าข้างในก็เป็นหนัง
ใส่สบายจริงๆ ใช่ใช่
แล้วก็หนังนิ่มมากอืม
อืม และความน่ารักของเขานี่มีโลโก้อยู่ข้างๆด้วยดูสิคะมีโลโก้อยู่ข้างๆน่ารักมากอ่าเป็นสารอ่ะลูกลองดูสิคะอ่า
โบ อืมใช่ เป็นแบบพวกสาร sandal sandal แบบรักส้นเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะ คู่แรกสีสันหน่อยก็จะเป็นคู่นี้
อ่ะ ใช่ คู่นี้ได้จากอังกฤษอ่าตอนนั้นก็คือแม่มีกระเป๋าไงก็พยายามที่จะหารองเท้าที่มันแบบสีใกล้เคียงกับกระเป๋าก็ไปเจอรองเท้าคู่นี้ยังบอกเพื่อนเลยบอกลูกสงสัยต้องเอาแล้วล่ะคู่นี้เพราะว่ากระเป๋าใบนั้นเนี่ยมันหารองเท้าที่จะมาคู่กันยากมากเพราะฉะนั้น
อืม แมทช์ไม่ได้
คู่เนี้ยเอาเลยตอนแรกยังนึกเลยนะวันแรกเนี่ยใส่รู้สึกแอบแข็งนิดๆอ่ะแต่พอใส่ไปครั้งที่สองที่สามแล้วมันก็นิ่มตอนนี้ใส่สบายเลยอ่า
อืม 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 สีรู้สึกว่าน่าจะเป็นสีสันมากที่สุดละ
ใช่ใช่
ในโหมดของรองเท้า Chanel เนาะ
ใช่
อ่ะ มาคู่ที่เหมือนกันอ่ะมีหยิบคู่โน้น
อ่ะบอกเลยอ่ะอืม
สองคู่นี้คือมันคล้ายกันมาก
อ่ะ คล้ายกันมากใช่
แต่มันจะต่างกันที่ส้น
อ่ะใช่ใช่แต่ทำไมแม่ถึงต้องซื้อคู่นี้
เนาะ อืม อืม
เพราะว่าคู่เนี้ยไอ้ความที่แม่เนี่ยเป็นคนเนื้อเท้าบางเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่อันเนี้ยมันรัด
อืมขูด
บอกเลยว่า มันเจ็บ มันเจ็บอ่ามันเจ็บแต่บางบางคนเขาไม่เจ็บนะ
อืม ใช
บางคนเขาบ่อกเขาใส่สบายมากเพราะว่าเนี่ยซื้อตามเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าใส่สบายมากก็เลยไปซื้อตามเขาพอใส่เสร็จคนนี้ก็เจ็บ
อืม อืม เจ็บ
นี่ก็เจ็บเพราะว่าหน้าเท้าเหมือนกันคือไม่ค่อยมีเนื้อ
คือใส่ไม่ได้ทั้งวันอ่ะ
เออไม่ได้ทั้งวันมันไม่ค่อยมีเนื้อแต่ก็มันซื้อไปแล้วไงเพราะว่าซื้อด้วยความชอบเอางี้กันแล้วความน่ารักดูดิข้างหลัง
อืม ใช่ อืม ใช่ก็มีชาแนล
มีโลโก้ นี่
คือมีโลโก้ซีซีแล้วก็จริงๆแล้วมันเวลาใส่ไปแบบต่างจังหวัดหรือว่าใส่ไปแบบลุคทะเลอะลุคแบบ
อืม อ่ะ
beach look มันน่ารักมาก
มันน่ารักน้องแก้มเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าถ้าเป็นรองเท้าที่แบบมันเหมือนมัน support เออแล้วมีส้นเขารีบส่งมาก่อนเลยมีคะอันนี้หนูคิดว่ามีน่าจะใส่สบายก็เลยรีบไปลองลองปุ๊บนะซื้อเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเพราะมันใส่สบายจริงๆเพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันอุ้มเท้าด้วย
มีส้น มันแล้วมันนุ่มอืม
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันนุ่มมาก
แล้วก็มีส้นขึ้นมาทำให้มันไม่แบบไม่ปวดหลัง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างอันเนี้ยมีก็ใส่ได้กับทุกลุคเหมือนกันอืม
ใช่แล้วใส่บ่อยมากคู่นี้ใส่บ่อยมาก
ใช่ใส่บ่อยมาก เออ
ก็คือบอกเลยว่า
อันนู้น
มันเป็นอะไรที่แบบ love มาก
ใช่อ่ะ
อ่ะ
คู่นี้อันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าน่าจะต้องมีกันเกือบทุกคนสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ
อันนี้ ใช่
Chanel
ใช่ตอนนี้นะ
แล้วตอนนี้ฮิตมาก
ฮิตมากแต่คู่นี้ของแม่เนี่ยซื้อมาประมาณสักสองสามปีละเออประมาณนี้
สามเออซื้อมานานแล้ว แล้วตอนนี้เขาก็มีหลายสีแล้วก็หลายแบบหลายหนัง
ใช่ใช่ ใช่
เนาะ
ใช่แต่ตอนที่แม่เนี่ยไปซื้อเนี่ยตอนที่ซื้อที่ช็อปเนี่ยมันมีแค่สีน้ำเงินแม่ก็เลยเอาสีน้ำเงินแต่ตอนนี้อยากได้สีดำโทรสิโทรน้องแก้มด่วนด่วนมีไหมสีดำสามเจ็ดอยากได้อยากได้อยากได้สีดำเพราะว่าตอนนี้เห็นพี่เกมวันนั้นมาที่บ้านใส่สีดำชอบเลยอ่ะเร็วๆด่วนได้ไหมมีไหมอืมอยากได้มากดูสิคะนี่วัยรุ่นใจร้อนตายวัยรุ่นเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรอนะคะว่ามีไหมมีเพราะอยากได้มากเป็นสีดำอ่า
อืม ถามแกไปละ อ่ะเดี๋ยวรอ ได้ ต่อไปเป็นพวกเกี๊ยะ
อืม อ่ะเป็นพวกเกี๊ยะอ่ะ
น้องเกี๊ยะ
อันนี้เป็นพวกไม้เกี๊ยะ
อืม มีมีประมาณสามคู่สี่คู่
เนี่ย
อ่ะให้ดูสองคู่นี้ก่อนสองคู่นี้คล้ายกัน
สี่คู่ อ่ะสองคู่นี้ อ่าคล้ายกันนี่นี่นี่
ต่างกันที่สีและรูปแบบหนัง
ใช่รูปแบบหนังกับอันนี้เป็นตารางอันนี้
อืม ใช่
ที่ซื้อเนี่ยก็เพราะว่าเข้ากับกระเป๋าอ่ะที่เป็น Hermès ตะกร้าแค่นั้นเลยเออบอกเลยว่าที่ซื้อเพราะแค่นี้เลยเหตุผลอ่า
อืม อืมอุ้ย แต่ข้อเสียของมันคือหนัก
หนักด้วยและเสียงดัง
เออ
โอ
คือ้เวลามีเดินนะ
ยเดินไปตามห้างอ่ะอืม
เดินตามห้างก็อายมากเลย เพราะเสียงมันดัง
อายอายเนี่ยเสียงดังเนี่ยพวกเนี้ยพวกไม้เนี่ย
ใช่ อ่ะให้ดูให้ดูอีกสองอันนู้น
อ่ะอันนี้ด้วยหนัก
อ่ะหนักหนักเลย
หนัก
เพราะมันเป็นไม้อะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเป็นไม้เกียร์ซึ่งหนักเลยแหละอืมก็
ใช่ หนักและเสียงดัง
ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบ
อืม
อันนี้เอามาให้ดูละค่ะ ถ้าใครที่ไม่ได้ชอบรองเท้าหนักๆหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
อ่า ไม่น่าเออไม่น่าซื้อ
แล้วก็ ถ้าใครเป็นคนรำคาญเวลาเดิน ก็คือเสียงดังมากได้ยินแบบแต่ไกลเลยว่าคุณอุมาแล้ว
ใช่ ใช่ได้ยิน จริงแล้วเวลานั้นพอเดินปุ๊บเขามีมีเบาๆดังมากเออ
ดังมากแล้วบางทีไม่รู้ตัวไง เพราะบางทีเราไม่รู้ตัวเราใส่แล้วเราไม่รู้ตัว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เออมันก็ แก๊กแก๊กแก๊กตลอดเวลา
เนี่ยเนี่ยดูคิดดูเนี่ยเวลาเดินเนี่ยเนี่ยดูสิเนี่ย่
ใช
เหมือนเหมือนกำลังเอาค้อนทุบทุบพื้นอ่ะ
จริงต่อไปก็เป็นพวกรองเท้าแตะดีกว่าเนาะแซนโด
อืม อ่ะ
อ่ะคู่นี้
คู่นี้เนี่ยใส่สบายมาก
นิ่มมากแบบมากมากถึงมากที่สุด
มันนิ่มมากอืม จริง มันช่วยแบบพยุงหลังแม่ได้ดีมากๆ
เออเออเออ
ก็จะใส่บ่อยหน่อย
และ และคู่นี้ขายดีมากนะคะทุกคนเพราะว่าเจนนี่แบ็คพิงใส่
โอ้โห ตายแล้วนี่ไม่ไม่ได้ตามเจนนี่นะ แต่จริงๆแล้วคือแม่เนี่ย อะไรก็ตามถ้าทำให้แม่รู้สึกใส่สบายและใส่ได้นาน
สบาย
แม่ก็เอาเลยอ่า
ใช่
นี่แหละค่ะอ่าต่อมาค่ะลูก
แล้วก็ อ่ะคู่นี้
คู่นี้ คู่นี้ก็นานมากหลายปีอยู่ แต่บอกเลยว่าใส่สบายเหมือนกัน
เหมือนกันเพราะด้วยความที่พอมันเป็นแพลตฟอร์มที่มันหนาขึ้นหน่อยอ่ะแล้วแล้วเป็นยางเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันใส่สบายแล้วพอมันเป็นรูปเท้าที่อุ้มขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมันแบบพยุงเท้าเราทั้งอันอ่ะ
อ่า อ่ะ อ่ะ ใช่ ใช่ โอ้ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันก็เลยยิ่งทำให้ใส่สบายมากขึ้น
ใช่ใช่
แล้วก็มันไม่ได้แคบ
ใช่
คือตัวตัวฐานรองเท้ามันกว้างมันใหญ่มากมันแบบพอดีทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่า
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
happy แล้วก็ใส่ได้ทั้งวันใส่สบายมีก็จะแบบอ่ะเลือกไปทะเลเออ
อ่า แล้วมีความดุงดิงนิดนึงนี่
เออมีความเป็น
นี่
Chanel อ่ะเออมี detail ที่มันน่ารัก
นี่ดูสิคะน่ารักเนี่ยดุงดิงเนี่ยดุงดิงอืมไม่รู้จะพูดว่าไงนะคะ
อืมอ่ะต่ออันนู้น
ก็พูดแค่ว่าดุงดิงอ่ะอันนี้นี้ค่ะ
อ่ะมียกอืม
อ่ะอ่ะลูกพูด
อันนี้อ่ะก็อันนี้ก็เหมือนกันคือจริงๆแล้วตรงเนี้ยหนังตรงเนี้ยมันก็นุ่มแล้วตรงเนี้ยสายก็เป็นแบบเหมือนเชือก
อืม ใช่
ผสมกับมุกมันก็มีความแบบคลาสสิกอ่ะแล้วก็ใส่เหมือนอย่างที่บอกมันก็ใส่ได้ทุกลุคเหมือนกันอืม
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ก็อยู่ที่เราจะเลือกอ่ะ
อยู่ที่เราจะ mix and match เออ
อืม mix and match
แล้ว มันก็ได้หมดเกือบทุกลุคเลยเนาะอ่ะต่อไปเป็นรองเท้าอย่างนี้
ถูกค่ะถูกค่ะ อันนี้
ซื้อเพราะชอบ
ใช่
แต่พื้นแข็งมาก
เออ
พื้นแข็งมากคือใส่ไม่ได้ทั้งวันอะ
อืม
ก็คือต้องใส่แบบว่าไม่ได้ประเดี่ยวประดาวอะไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเดินไหนที่ไหนแบบเยอะๆใส่ไปทะเลได้เหมือนกันนะเพราะมันก็แอบกันน้ำได้ดีไซน์สวยมันแอบเป็นเหมือนพวก
อืม นานๆเออ ใช่
gladiator อะ
ใช่ชอบมากทั้งแม่ลูกนะพอเห็นเขาลงโฆษณาปุ๊บนะคู่นี้ต้องเอาแล้วล่ะเพราะว่าไอ้ความที่ด้วยแบบแล้วก็ด้วยเนี่ยไอ้ความโซ่เขาเนี่ยแหละ
เนาะ อืม อืม ความโซ่ของ
เออ
Chanel อ่ะเออ
ชอบมาก
ชอบ Gladiator อีกคู่ก็อ่ะอันนี้
อืม
ซื้อเพราะดีไซน์ แต่พอเวลามันเป็นพื้นแบนอ่ะ ก็ใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
อ่า
แต่ก็ซื้อชอบ
ซื้อชอบซื้อชอบอืม
อืม แล้วก็ มีชอบเพราะว่ามันเป็นหนัง metallic มันเป็นแบบสี metallic อื่ม
ใช ก็เข้ากับกระเป๋าด้วย
ใช่ คือมันเข้ากับกระเป๋ามี
อืม
Chanel ไม่ค่อยทำเฉดอะไรออกมาที่มันจะแบบพอทำฉูดฉาดออกมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ต้องมีสักหน่อย
ต้องมีสักหน่อยใช่
เพราะจากที่ทุกคนเห็นส่วนใหญ่เวลาเราซื้อรองเท้า Chanel จะเป็นสีดำซะมากกว่า
อืม ถูกต้อง
สีดำน้ำเงินน้ำตาล safe safe ทองอืม
อ่า ใช่อ่าถูกถูกอ่า
อ่ะ มาถึงคู่นี้
อ่า
ที่รู้สึกว่าซื้อแล้ว
คู่นี้
regret มากก็คือซื้อแล้ว แต่ก็แอบใส่บ่อยนะ แต่ก็บ่น
ตอนนั้นน่ะลูกอ่ะเรียนอยู่ที่อังกฤษแล้วก็ไปที่
อืม
Chanel ที่บอนไงไปให้ป้าเพชรหาเพราะว่าเอารูปให้ป้าเพชรดูแล้วไม่มีที่ช็อปที่บอนป้าเพชรก็ไปควานหามาจากฝรั่งเศส
อืม ใช
พอ่เขารู้ปุ๊บเขาได้ปุ๊บเขาดีใจมากเพราะว่าไอ้ความที่มันมันมีรายละเอียดตรงเนี้ยเนี่ยมันเหมือนเป็น
เออ
buckle เออกระเป๋า
ใช่
ลูกชอบไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเหมือนอย่างนี้เหมือน
ใช่
buckle กระเป๋าเลยค่ะอันนี้
แล้วมันหายากมาก
ใช่ ตอนนี้ที่ไปนี่ที่ลอนดอนนะไม่มีแล้ว
อืม แต่ใส่แล้วตะคริวชอบกิน
โอ้ เนี่ยเพราะว่านี่ไงมันมันแบนมันแบนแล้วมันใส่แล้วมันเกร็งไงอืมมันเกร็งเท้า
ไม่รู้เพราะมันแบนเพราะมันแบนเราก็แบบเออมันเกร็งเพราะกลัวรองเท้าหลุดออกจากเท้า ก็เลยเกร็งไปหมดก็ถามว่าสบายไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ อืม ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะมาถึงโหมดเกือบส้นสูง เกือบส้นสูงบ้าง
อ่ะ
sling bag กันบ้าง
อ่ะ เออใส่สบายปะ
อ่ะ ใช่
อ่า
คือจริงๆแล้วแนะนำมากๆสำหรับสาวๆที่ทำงานหรือว่าจะต้องออกงานทั้งวัน
อ่า
หรือต้องไปยืนทั้งวันจริงๆแล้ว sling bag เป็นอะไรที่แบบใส่สบายมากทุกคนแบบสบายมากๆจริงๆ
อ่า อืม ใส่สบายมาก
แล้วก็นุ่ม
อ่า อืม
แล้วก็มันก็มีส้น มันก็ดูเป็นทางการได้ในระดับหนึ่งคือจริงๆแล้วคู่นี้เราบอกแม่เลยว่าขอหน่อย
อ่า เออ ขอเลยตอนนั้นเขาขอเลย
เพราะว่า เนี่ย
อืม
ดูสิ
แล้วเนี่ยมันมี buckle อยู่ตรงเนี้ยน่ารักเนี่ยเอ็นด
ใช่ แต่ถ้าใครไมู่ได้ชอบแบบส้นก็มีแบบแบนด้วยเนาะ
อ่าอ่าใช่
ก็มีสามารถไปดูได้ แล้วก็มันมีแบบที่ไม่ได้แบบ sling bag อ่ะ ก็คือสามารถไปดูได้
อ่าอ่าอ่า อืม
นะคะ แล้วก็มีหลายสีให้เลือกแต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือถ้าใครเป็นคนเล็บคมอ่ะ
ใช่ ใช่ อืม
ก็อาจจะต้องแบบว่าระวังนิดนึง เพราะว่าข้างในสามารถเยินได้นะ
อืมไปจิกไปจิกไปจิก
ก็ อาจมันไปจิกแล้วไปข่วน เพราะเวลาเดินมันก็จะสีใช่ไหม
อืม
ก็ระวังกันนิดนึง หรือว่าแบบบางทีอาจจะหามันซิลิโคนอะไรก็ได้
อืม
หรือพวกแพดหรืออะไรเงี้ยหุ้มหุ้มหัวเท้าไว้หน่อยหรือติดพลาสเตอร์ก็ได้
หุ้มเท้า หุ้มหัวเท้า เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาใส่ออกมาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า
มันไปข่วน
เล็บอ่ะเข้าไปจิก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 ปุ๊บว่าหนังเนี่ยหลุดติดมาที่ที่เล็บเลยแล้วก็ข้างในนี่คือเละอ่ะเขาก็เลยต้องไปซื้อซิลิโคนมาหุ้มหัวเท้าอ่าแนะนำนะคะอ่ะ
ใช่ เละ เละ ใช่ ใช่ อันนี้ก็แนะนำ นะคะ อ่ะต่อที่ส้นสูงต่อ
อ่ะคู่นี้ของมีชอบมากคู่นี้นี่เป็นคู่ส้นสูงที่ใส่สบายมากและรักมากเพราะหนึ่ง
อ่ะคู่นี้ของมี ออกงานบ่อยมากคู่นี้
ใช่เพราะว่ามันสูงพอประมาณนะคะแล้วข้างหน้าเนี่ยมันดันช้อนช้อนก็มันนิดนึงมันเหมือนมันมาอุ้มอ่ะอุ้มอุ้มเท้าแม่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้เลยใส่บ่อยแล้วรอบๆตรงเนี้ยมันนุ่มมากเออเนี่ยมันนุ่มมันเหมือนแบบบุด้วยฟองน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคู่เนี้ยเป็นคู่ที่รักมากและใส่บ่อยซะจนนี่ถลอกปอกเปิกหมดแล้วอืมแต่ก็ยังไงก็ยัง
อืม นุ่มไปหมด อืม
love เขาอยู่
แล้วก็แบบอย่างที่มันก็เข้ากับชุดกอมมีอะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ย
ใช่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 
มีก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นคู่ที่มีเลือกออกมาบ่อยที่สุดเวลาออกงานเนาะ
ถูกต้อง คู่นี้เป็นคู่ที่บอกว่านั่นเลยอ่ะให้ความรักอ่ะมากที่สุด
อืมให้ความรัก
อืมให้ความรักอืม
อ่ะส่วนส้นสูงของเราก็จะเป็นอันนี้
อ่ะ อืม
ก็เป็นเกียร์เหมือนกันหนัก
ใช่ หนัก
แต่ใส่สบายมาก
ใช่ใช่
ใส่สบายมาก เพราะด้วยความที่มันเป็นส้นเตารีดอะทุกคนมันจะไม่เมื่อย
อ่า
มันก็ใส่ได้ทั้งวันเหมือนกัน
อ่า
แทบไม่ค่อยมีแบบไม่มีส้นสูงแบบเนี้ย ก็เลยแบบเออเอา
ใช่ใช่ใช่ แล้วเมียบังคับให้เขาซื้อด้วยเพราะตอนแรกน่ะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกบอกว่าไม่รู้แหละคู่นี้อ่ะมีชอบลูกขอลูกช่วยใส่หน่อยได้ไหมเพราะมันเท่ไงเพราะมันนานๆเนี่ย
จริง
Chanel มันจะออกประเภทเตารีดไง
ใช่ เราใส่สบายมาก เวลาไปงานหรือแบบคิดอะไรไม่ออกก็จะเลือกคู่นี้ไป
เออ เลือกคู่นี้ใช่นี่คือคู่ขอร้อง
ใช่ อ่ะ บูทเราก็จะมีประมาณสี่คู่
อ่ะ
ซึ่งเราจะมาพูดถึงคู่แรกก่อน เพราะว่าอันนี้จะไม่เหมือนที่สุด
อื ม
ไม่เหมือนแตกต่าง
อืม
อันนี้
คู่แรกรู้นะ
<laughs> ได้ซื้อให้
รู้นะว่าคู่แรกเพราะว่า
ได้ซื้อให้วันเกิดอืม
อ่าคุณเต้เขาซื้อให้วันเก
ตอนอิยู่ที่อังกฤษ
ด ใช
แล้วก็จริงๆก็ได้ใช้อยู่เรื่อยๆ
่
แต่ว่า
อืม
ด้วยความที่พอมันเป็นส้นก็จะแบบแอบขี้เกียจในบางวัน
อ่า
หรือว่าถ้าวันไหนอยากแต่งตัวสวยหน่อยก็อ่ะ
อ่า อ่า
เลือกหยิบมาใช้ถามว่าใส่สบายไหมก็สบายแต่ถ้าคิดว่าจะเดินช้อปปิ้งหรือว่าไปเดินที่ไหนทั้งวันเดินใน
อืม อืม
park ทั้งวันหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า
อืม อืม
มันก็เป็นส้นสูงอะเนาะแล้วด้วยความที่ข้างหน้าแพลตฟอร์มมันไม่ได้สูงมาก
อ่า
มันก็อาจจะทำให้เมื่อยได้
แล้วก็บีบบีบบีบหัวนิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ไม่ค่อยบีบของลูกลูกจะชอบเจ็บตรงประมาณเนี้ยอืมแต่ว่าก็ถามว่าโอเคไหมโอเคแล้วก็มันไม่ได้เป็นส้นสูงที่ใส่ออกมาแล้วหวานจนเกินไปก็แบบมันเป็นอะไรที่เท่อะเออ
อ่า อ่า อ๋อ อืม อ่า น่ะอืมดีไปหมดคู่นี้นะอืม
อ่ะ ดีไปหมด ส่วนคู่นี้บอกเลยว่าผ่านสมรภูมิมาเยอะมากเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือสามารถใส่ผ่านลุย snow ได้
เออใช่ไม่ลื่น
เนาะแล้วก็มันไม่ลื่นไม่ลื่นใส่ลุยฝนลุยอะไรได้หมดเลยก็เป็นคู่ที่รู้สึกว่าชอบมากๆรักมากๆแล้วก็ถ้ารู้ว่าจะไปเมืองนอกแล้วจะต้องไปแบบไปหิมะ
อืม อืม ลุยลุยหิมะอืม
ไปลุยหิมะหรือรู้ว่าหน้าช่วงหน้านั้นเป็นหน้าฝนก็จะเลือกคู่นี้ไป
จะเอาไป อืมแต่ตอนแรกเนี่ยแม่เนี่ยแอบไม่ให้เขาซื้อก็มีการเถียงนิดหน่อยเพราะแม่มีความรู้สึกว่าเวลาเขาใส่พวกอย่างเงี้ยแล้วมันดูเหมือนขาสั้นเตี้ยแต่เขาบอกว่าเขาขอแบบเพื่อเอาไปใส่ให้สบายไม่ได้เพื่อให้สวยงามอะไรเงี้ยอ่าแล้วแต่
อืม อืม เตี้ย ใช่แล้ว คือพอเราใส่ปุ๊บเราจะไม่ใส่กับขาสั้นเพราะว่าถ้าใส่กับขาสั้นคือขาสั้นเลย
อืม ใช่ใช่มันจะเห็น
เราก็จะเลือกเราก็จะเลือกที่ใส่กับพวกขายาวแล้วก็เอารองเอาขากางเกงเนี่ยปิด
<laughs> ใช่ ใช่ ปิดไม่ให้เห็น
ปิดข้อไปเลยไม่ให้เห็น
อืม อืม
ใส่สบายมากอันนี้ก็แนะนำสำหรับใครที่หารองเท้าแบบลุยสโนว์
ใช่ ใช่แนะนำอ่าช่วยได้เยอะอ่ะต่อมาบูทนี่
อ่ะต่อมา อ่ะบูทสองบูทก็มีสองคู่สำหรับ Chanel ที่เป็นบูทสูง
อ่า อ่า อืม
แบบว่ายาวอ่ะก็อันนี้ก็ของเราเหมือนกัน
อ่า อืม
ก็ ไปอยู่กับเราที่เมืองนอกมาเลยเพราะว่า
อืมทั้งสองคู่เลยอืม
ใช่สบายมากถึงมากที่สุดแล้วก็มันไม่ได้เป็นบูทที่สูงมาก
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เนาะพอใส่แล้วรู้สึกว่าแบบมันโอเคอะแล้วก็จริงๆเป็นสีดำเข้าได้กับทุกลุค
ใช่ อ่าแม่ก็ใส่ด้วยตอนที่ไปอยู่อังกฤษแม่ก็ขอยืมเขามาใส่อืม
ทุกสไตล์ ใช่ แล้วหนังมันนิ่มมากอันนี้คือใส่ได้ทั้งวันแล้วอุ่นเท้าอุ่น
อืม ใช่เออใช่ใช่
คือก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วก็ happy มากที่ซื้อแล้วก็อันนี้จริงๆก็กันลื่นได้ด้วยก็คือเหมาะสำหรับหิมะได้เหมือนกัน
อืม อืม อ่าใช่ใช่
นะ ลุยได้เหมือนกัน
คู่นี้เนี่ยแม่ขอให้ซื้ออีกคู่นึงเพราะว่ามันมีแม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นสีโกอะแล้วมันแบบมันพอใส่เสื้อผ้ากับเสื้อผ้าสีดำหรือสีอะไรเงี้ยมันเท่อะแม่ชอบเออนี่อันอันนี้คู่นี้นี่ขอขอร้อง
อืม ใช่ ใส่กับยีนอะไรอย่างงี้ก็สวย
อืมใช่ใช่ใส่ยีนก็สวย
แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีของบูท Chanel คือมันเหมือนเวลาเราเดินอ่ะมันไปตามรูปขากับรูปเท้าเรา
อืม เออใช่ไม่ขืน
มันเลยไม่ขืนแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราใส่สบาย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เรา happy กับการใส่บูทมากแล้วมันก็ไม่ได้แบบ
อืมถูก
สูงจนเกินไปก็อุ่นด้วยเพราะมันเป็นหนัง
อืมใช่ อืมใช่ใช่ก็ประมาณนี้เนี่ยค่ะอย่างรองเท้า
เนาะอืมสาว
Chanel เนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะเรียบมาก
ลื่น
บางครั้งเนี่ยแม่เนี่ยแอบลื่นนะเนี่ยกำลังคิดว่าเนี่ยจะไปทำเนี่ยพื้นตรงเนี้ยที่แบบมันช่วย
กันลื่น
ทำให้แบบกันลื่นอ่ะเนี่ยต้องไปทำ
เหมือนคล้ายๆพวกรองเท้าผู้ชายอะ
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
พวกแบบโลเฟอร์ของผู้ชายอย่างแบบเวลาแบบซื้อรองเท้ามาใหม่รองเท้าเขาจะลื่นกันมาก
อืม อ่าอ่า
มันก็จะมีแบบเหมือนร้านที่สามารถเอารองเท้าไปทำได้อะไรเงี้ยก็
ใช่ใช่มันจะแพร่หลายรอบแล้วคู่เนี้ย
ใช่เพราะว่าจริงๆพื้นรองเท้าก็คล้ายๆกับพื้นรองเท้าพวกของผู้ชายอะ
อ่า
พวกคัชชูอะเนาะ
ถูก เออใช่ใช่
อืม
ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย เราก็ควรที่จะไป
เอาไปทำหน่อยใช่
ไปทำเลยไม่ต้องไปไปคิดเยอะว่ามันไม่ไม่ตรงกับลองเออไม่ตรงกับแบบอะไรเงี้ยไม่มันมองไม่เห็นหรอกค่ะอืมไม่ต้องไม่จำเป็น
เดี๋ยวจะเสีย แบบ อืมใช่ จริงๆ range ราคาของรองเท้า Chanel อ่ะ จะอยู่ประมาณ
สามหมื่นกว่าสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
สามหมื่นเนาะแล้วก็ถ้าบูทก็อาจจะแพงหน่อยถึงประมาณหกหมื่นอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็จะอยู่ประมาณนี้
ใช่ อ่าอ่าอ่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บางคู่ก็อาจจะสองหมื่นถ้าซื้อที่ยุโรปจริงๆก็อาจจะถึงหมื่นต้นๆก็มีหมื่นปลายๆก็แล้วแต่คู่แล้วแต่แบบเลย
ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ ได้
คู่ที่ฮิตๆหน่อยอย่างคู่เนี้ยก็ประมาณแบบสามหมื่นปลายๆเกือบสี่หมื่นไม่มั่นใจจริงๆอ่ะทุกคน
ใช่ใช่เออจำไม่ค่อยได้
เพราะว่าตอนนี้มันแบบฮิตมาก
น่าจะสามหมื่นหกหรืออย่างเงี้ยถ้าไม่จำไม่ผิดนะเพราะมันซื้อมานาน
เออถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อย่างพวก sling bag อย่างเงี้ยก็จะแบบสองหมื่นปลายๆสองหมื่นหกสองหมื่นแปด
ใช่ใช่อันนี้น่าจะสองหมื่นเจ็ด
เออ ประมาณเนี้ย
อืมประมาณเนี้ยสองหมื่นเจ็ดถ้าจำไม่ผิด
ใช่ ก็ลองไปดูกันได้นะคะว่าอยากชอบแบบไหน
อืม
แล้วก็ใครชอบคู่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะ
อ่า อ่าเพราะว่ามันก็จะมีคู่ที่ใส่สบายและไม่ใส่สบายอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ก็มาเปิดให้ดูแล้วก็เผื่อแบบว่าแนะนำสำหรับใครที่กำลังแบบมองหารองเท้า Chanel อยู่หรือว่าอยากได้เนาะก็มาแนะนำประมาณนี้นะคะ
อืม
ก็
ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน
ค่ะ
บ๊ายบาย